สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ อ่ะ อะไรยังไงวันนี้ ทำไมเป็นแบบนี้อะ เสื่อมาแล้ว ปาติโท สิมีหม่องยืนบ่ล่ะ เออ มาคักแท้ เวทีเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่แค่ชุดไฟลงแล้วครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เหลือไฟลงอย่างเดียว กำลังไฟครับ อะไรยังไงวันนี้ คือที่ ถ้าเป็นเมื่อคืนนี้บ่พอหม่องนั่ง บ่พอหม่องนั่ง อ้าว ทำไมไม่เอาตรงที่ว่างๆ นู่นล่ะ นู่นน่ะ กลางๆ นั่นน่ะ เนี่ยเขาว่างไว้ให้นั่นนะ เออ เอาเลยนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เอาอะไรทับไปด้วย เออ ในกลางดีตรงนั้นน่ะ แล้วทำไมมาปูช้าล่ะ บ้านไกลหรือ อ๋อ อ้าว เสื่อจะเกือบเท่าเมื่อวานแล้ว ปาติโท บ่แม่นมาเบิดหมู่บ้านติ คุณน่ะ โอ้ เจ้าภาพ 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 มานั่งใหญ่แท้ ปาติโท เจ้าภาพครับ อ้าว วันนี้เสร็จเร็ว เสร็จเร็วจะได้ไปนอนนะวันเนี้ย พรุ่งนี้เดินทางไกลหน่อยนะ อ้าว เหลืออย่างเดียวแล้วครับ เหลือไฟอย่างเดียว เหลือชุดไฟอย่างเดียวแล้วใช่ไหม ที่กว้างพอสมควรแล้วครับ มันจุได้ประมาณสัก 2-3,000 คน 2,000 คน 3,000 คน นู่นแหละครับ ไปถึงฝั่งนู้นนะ ถึงโบสถ์นู่น ร้านค้าสองชั้นนะครับ ร้านค้าสองชั้น อันนี้เข้าบ้านนี่คือเจ้าภาพครับ เนี่ยครับ เจ้าภาพมาเยอะนะฮะ เนี่ยทั้งหมดเลยครับ สีฟ้าๆ นี่ทั้งหมดเลยเจ้าภาพ เนี่ยครับร้านค้าเยอะแยะ ร้านค้าคักโคตร อันนี้ใครจองร้านค้าจองเหรอ ฮะร้านค้าจองไงตรงเนี้ย อันนี้ร้านค้าจองไว้ลูกค้าเหรอ <laughs> จองไว้ลูกให้หลาน
ลูกค้าบอกให้จองไว้ก่อน
เหรอ โอเค ทำไมแม่ค้าเยอะจังอ่ะ
ก็เยอะอย่างนี้แหละจ้ะ
เหรอทุกวันเหรอทุกครั้งเหรอ
มีงานตรงไหนก็เยอะ
เหรอสองชั้นสองชั้นแล้วฝั่งนู้นสองชั้นเลยเนาะ โอ้โห พ่อค้าก็เยอะคนก็แน่นแต่พ่อค้าเขาเยอะอยู่แล้วเขาเป็นงานประจำปีฝั่งลูก ประจำปีเขา โอ้งานร้านค้าเขาเยอะเพราะว่าเขาอยู่แถวถนนด้วยนอกวัดอีก เยอะแยะ แต่ที่เขาดูที่เขากว้างกว่านี้วันนี้แคบจังเนี่ย แต่เมื่อคืนนี้เสือเขาเต็มแล้วป่านนี้ เต็มพื้นที่แล้วเมื่อวานเนี้ย ทำไมอย่างเมื่อคืนไม่มีที่อยู่ ทำไมอย่างวิเชียรเมื่อคืนนี้ไม่มีที่อยู่แน่นอน เมื่อคืนนี้3 ทุ่มเต็มอายะ เอาตรงไหนแล้วคุณแม่
ป้ายไงก็บอกให้ยกหน้ามาตั้ง
อ้าวในวัดนะครับในวัด ตอนนี้เวทีเราเสร็จแล้วครับ เวทีเสร็จแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ เจ้าภาพคือมาจองคักแต่ละ อันนี้ใครจองร้านค้าจองเหรอ จองเลย
ที่นอนค่ะเวลาเมา
เอานอนเลย ร้านค้าใหญ่เบ้อเร่อเทอ เสือจะเต็มแล้วครับ ร้านมิกจะเฉียงมาทางนี้นะฮะทางต้นโพ สุดยอดเหมือนกันนะครับที่วันนี้ คนก็คงจะอาญะคือเก่า ฝั่งนี้ออกมาได้เยอะ เห็นอยู่ในคลิปเมื่อเช้าแวบๆ เมื่อเช้าเห็นอยู่ในคลิปแวบๆใช่ไหม วันนี้คนน่าจะเยอะมั้ง เห็นอยู่ในคลิปแวบๆอยู่คลิปพยุทธ์อยู่อะ ทั้งสองท่านนี่แหละ โอเคที่น่าจะพออยู่ถ้ามาอย่างเมื่อคืนไม่มีที่อยู่
กลัวจังเลยครับ
วิเชียรบุรีอ่ะ เมื่อคืนนี้วิเชียรบุรีไม่เกิน3 ทุ่มนั่นตึ๊บเลย กลัวเหมือนกันเนาะ เอาว่าเอาไป
อบตบอกว่าไม่รู้จะรถไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ร้าน ร้านไปอีกที่หนึ่งนะร้านค้าไม่ได้ขายเลยเพราะคนดูเบียดร้านค้าหมด อีกที่หนึ่งนะคือร้านค้าขายไม่ได้เลย ที่ชุมพลบุรี ร้านค้าขายไม่ได้เลยเขาไม่สนเขาไปยืนแม่มอยู่ในร้านค้านะร้านค้ามันอยู่ข้างในอ่ะไม่สน <laughs> ขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมึง ยืนแม่งอยู่ในร้านค้าเต็มหมด ร้านค้ามันตั้งข้างในอ่ะล้ำเข้ามาเยอะ เขาบอกให้ขยับไม่ขยับคนดูไปยืน เหล้าเลิกขายไม่ได้ทุกอย่างขายไม่ได้หมด สมน้ำหน้ามัน
แฟนคลับมาจองตั๋วแต่ตี 5แล้วอะ
ครับ
เวทียังไม่มาเลย
ทำไมเจ้าภาพเอาใหญ่หลังมากันหมดบ้านเลยไหม
โอ้เจ้าภาพก็ชอบ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม